สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายนันสิมาแกงอ่อมโครงไก่เด้อจ้ะ ตั้งหม้อให้เดือดแล้วนะจ้ะ หม้อน้ำเดือดแล้ว อันนี้ก็พริกเนาะจ้ะ พริกสด หอม กระเทียม ข่า ตะไคร้ ตำแล้วแล้ว ใส่เกลือนำหน่อยหนึ่ง มันสิได้ตำง่ายๆ หม้อเดือดแล้ว มื้อนี้สิแกงอ่อมใส่บักบวบ ใส่โครงไก่เด้อจ้ะ โครงไก่ล้างแล้ว สะเด็ดน้ำแล้ว อันนี้ก็คือผักเฮา ผักอีเลิศกับผักหวานบ้านนะจ๊ะ ผักอีตู่ ผงชูรส อันนี้ปลาร้าเด้อจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิกรองเอาแต่น้ำปลาร้า ไม่นั้นก็สิเอาพริกที่ตำไว้ใส่หม้อเลยนะจ๊ะ หม้อเดือดแล้ว ใส่เลยจ้ะ สิใส่ปลาร้านะจ๊ะ ใส่ปลาร้า ต้มจักพักหนึ่งนะจ๊ะ ให้ก้างมัน ให้เนื้อปลามันละลายออกหมด ปิดฝาไว้ให้มันเดือดก่อน เดี๋ยวให้มันละลายแล้วจั่งใส่เนื้อไก่ลงไปนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ปลาร้าเฮาก็รู้สึกว่าสิเปื่อยแล้วนะจ๊ะ เปื่อยแล้ว ได้แล้ว หอมแล้ว ถ้าผู้ใดมีน้ำปลาร้าสด น้ำปลาร้าเป็นขวดก็เอาน้ำปลาร้าก็ได้นะจ๊ะ บ่ต้องกรองจั่งซี้นะจ๊ะ อันนี้เฮามีโต เฮาเสียดายนะจ๊ะ เสียดาย อันนี้เอาออก เอาออกไปทิ้ง ทีนี้ก็หม้อเฮาเดือดแล้ว เฮาก็ใส่ไก่ที่ว่าเฮาเฮ็ดไว้แล้วลงไปเลยนะจ๊ะ ทีนี้เฮาก็รอให้หม้อมัน ให้ไก่เฮามันสุกเนาะจ้ะ เฮาจั่งสิใส่เครื่องปรุง จั่งสิใส่ผักเนาะจ้ะ จ้า ตอนนี้ก็หม้อเฮาก็เดือดเต็มที่ ไก่เฮาก็สุกแล้วเนาะจ้ะ วันนี้ก็สิใส่บักบวบเลยจ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่บักบวบ รอให้บักบวบสุกก่อน มันยุบก่อนจักหน่อยจั่งสิใส่ผักนะจ๊ะ ปิดฝาไว้ก่อนนะพี่น้อง บักบวบเฮาก็สุกแล้วนะจ๊ะ ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยจ้ะ ใส่ชูรสกับรสดีอย่างละหน่อยจ้ะ กะเอานะจ๊ะ เฮ็ดหม้อใหญ่ก็ใส่หลาย บ่ว่าสิเป็นเนื้อเป็นผักเป็นหยังก็แล้วแต่นะจ๊ะ เฮ็ดหม้อน้อยก็ใส่น้อย สำหรับไก่ที่เราสิมาอ่อม เรามักเนื้อ เราก็เอาเป็นเนื้อเนาะพี่น้อง มักแบบใดก็เอาแบบนั้น แต่ว่าแกงอ่อมของเราเนี่ยที่ขาดบ่ได้ก็คือปลาร้า ถ้าขาดปลาร้ามันสิบ่เป็นแกงอ่อมนะจ๊ะ อันนี้เราใส่ผักลงไปเลยจ้ะ ผักเราล้างสะอาดแล้ว มันก็สิยุบลงเนาะจ้ะ ผักอีเลิศกับผักหวานบ้านเนาะจ้ะ แกงอ่อมถ้าบ่ใส่ผักอีเลิศมันสิบ่เป็นแกงอ่อมเนาะจ้ะ ขาดบ่ได้ก็คือผักอีตู่เนาะจ้ะ ผักอีตู่หรือใบแมงลักเนาะจ้ะ เดี๋ยวมันสิยุบลงเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดมักก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ คิดอยากกินแกงอ่อมลองเฮ็ดสูตรยายนันเบิ่ง แกงอ่อมของแต่ละคนนี่ก็เฮ็ดบ่คือกันเนาะจ้ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งหลายๆ อย่างมันสิเป็นจั่งใดรสชาติ แต่ละคนเฮ็ดมันคือกันบ่ พอผักเรายุบ เราก็สิใส่ผักอีตู่ ใส่ข้าวคั่ว ก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเด้อจ้ะ เฮ็ดง่ายๆ เนาะจ้ะ แต่ที่ขาดไม่ได้คือผักอีเลิศนี่แหละจ้ะ คันบ่ซั้นมันสิบ่เป็นแกงอ่อม ผักอีเลิศกับผักอีตู่ลาวเราเนาะจ้ะ ถ้ามีผักชีลาวใส่ผักชีลาวนำเด้อจ้ะ มันสิหอม อันนี้เราหาบ่ได้เนาะจ้ะ ผักชีลาวหรือต้นหอมก็ได้พี่น้อง อันนี้เกลือเราก็บ่ต้องใส่เพิ่มแล้ว เพราะว่าเราใส่ไปแล้วในไอ้ครกที่เราตำพริกเนาะจ้ะ ตำพริกมันจั่งสิแหลก ขั้นตอนสุดท้ายเด้อจ้ะบัด สุดท้าย ขั้นตอนสุดท้าย บัดนี้ยายนันก็สิใส่ข้าวคั่วเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราปิดแก๊สเลยจ้ะ ปิดแก๊สเลย สุกแล้ว ผักเราสุกแล้ว ใส่ข้าวคั่วลงไปเลยจ้ะ ข้าวคั่วที่เราคั่วแล้วเด้อจ้ะ ข้าวคั่วนี่ให้เป็นข้าวเหนียวเด้อจ้ะ คั่ว ถ้าเป็นข้าวเจ้ามันสิบ่หอมเด้อจ้ะพี่น้อง ต้องข้าวเหนียวเท่านั้น ถ้าเป็นข้าวเจ้ามันบ่หอมนะจ๊ะ ผู้ใดมักเผ็ดใส่ลูกโดด ใส่บักพริกจ้ะ พริกหน่วย เขาเจ้าเอิ้นลูกโดด ใส่ผักอีตู่ก็เสร็จแล้วจ้ะ เรียบร้อยแล้ว แกงอ่อมเฮา ผู้ใดมักก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ ง่ายๆ จ้ะ เดี๋ยวผักเฮามันก็สิสุกเองจ้ะ บ่ต้องให้มันเละ หอม พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวซิมเบิ่งก่อนจ้ะ พอดีเลยพี่น้อง บ่ได้เพิ่มเกลือเพิ่มหยัง แซ่บ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะจ้ะ ผู้ใดมักก็อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยจ้า สวัสดีจ้า